สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้านะคะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ในส่วนของข่าวดีนะคะ ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวลัคนาราศีตุลจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขอกำลังใจในการทำคลิปก่อนนะคะ ง่ายๆ โดยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ส่วนในเรื่องของคนที่อยากจะดูอ้างอิงจากวันเกิดของตัวเองนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาค่ะ ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูแบบลัคนาก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันนะคะ ในเดือนนี้จะมีดาวย้ายทั้งหมด สาม ดาวนะคะ ก็คือจะมีดาวพุธ ดาวอาทิตย์ แล้วก็ดาวศุกร์นะคะ เราจะมาดูเรื่องนะที่เป็นเรื่องดีๆ แต่อาจจะมีอะไรที่ไม่ดีซ่อนอยู่ แต่เอาเป็นว่าตอนแรกเนี่ยมันเปิดขึ้นมาดีแล้วกัน ตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคมค่ะนะคะ ดาวพุธเนี่ยจะมีการย้ายนะเข้าสู่ราศีธนูนะคะ ไปตกอยู่ที่ตำแหน่งสาชะ นะคะ หมายถึงอะไรนะ สาชะนี่จะหมายถึงในเรื่องของเพื่อน ในเรื่องของแวดล้อมค่ะนะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางบ่อยนะคะ หรือว่ามีเพื่อนนะคะที่จะแบบติดต่อเข้ามา มีการพบเจอนะ เป็นช่วงระยะเวลาที่เหมือนกับคุณได้กลับไปสานความสัมพันธ์นะกับเพื่อน แต่ว่า ขึ้นมาเนี่ยมันมีทั้งในเรื่องของเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะ แต่เอาเป็นว่าไม่ว่าใครจะเข้ามาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแหละคุณจะเป็นเหมือนกับสายปาร์ตี้เลยนะคะ ต้อนรับต้นปี แต่พอพูดถึงในเรื่องของงานเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังดีนะ เกี่ยวกับในเรื่องของการพูดการเจรจา เพราะว่าดาวพุธเองเนี่ยจะมีดาวที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการสื่อสาร ในเรื่องของการทำเอกสารต่างๆเนี่ยงานเนี่ยมันจะราบรื่นนะคะ แต่นะต้องมีแต่นิดนึง สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ตั้งแต่ตอนแรกที่บอกไปเนี่ยก็คือตำแหน่งของเพื่อนที่บอกว่ามีเพื่อนเยอะนะคะ มันเลยกลายเป็นว่าบางครั้งเนี่ย เพื่อนอาจจะสร้างความวุ่นวายใจนะคะให้กับคุณ คือด้วยความที่พื้นดวงของคุณเองเนี่ยเป็นกลุ่มคนธาตุลมนะคะ ช่วงไหนที่อารมณ์ดีอ่ะฉันก็เข้าหาได้นะคุยได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าในบางอารมณ์ค่ะ คุณมีความรู้สึกว่าโอ้ห่างฉันไปหน่อยได้ไหมอย่ามาวุ่นวายกับฉันเยอะนักเลยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของการขัดแย้งการมีปัญหากันเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวคุณเป็นคนกำหนดในเรื่องของเพื่อนในเรื่องของบทบาทคนอื่นที่จะเข้ามาในชีวิตคุณอยู่แล้วนะคะ ก็คุยกันได้แป๊บๆนึงนี่แหละนะคะ จะพูดว่าโอ้โหเป็น introvert อยู่คนเดียวมันก็ไม่ใช่นะ แต่เอาเป็นว่าคุณมีทั้งในเรื่องของการที่จะเปิดรับที่จะให้คนอื่นเข้ามา แล้วก็มีถึงในเรื่องของการที่จะอยากจะอยู่คนเดียวนะ เป็น safe zone ของตัวเอง แต่เป็นว่า ต้นปีนะคะเจอเพื่อนเยอะนะจะเป็นการแบบสายปาร์ตี้สุดๆเลยนะคะส่วนงานราบรื่นนะบอกไปแล้วคราวนี้มันจะมีอีกดาวหนึ่งที่จะย้ายเข้ามาละช่วงวันที่สิบห้ามกราคมนั่นก็คือดาวอาทิตย์นะคะจะมีการย้ายเข้ามาอยู่ที่ราศีมังกรไปตกตำแหน่งพันธุค่ะนะคะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของที่บ้านนะคะ ช่วงจังหวะนี้ค่ะนะคะหลังจากที่ต้นปีเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับเป็นสายปาร์ตี้เจอคนนั้นคนนี้เยอะมากขึ้นพอประมาณช่วงวันที่สิบห้ามกราคมเป็นต้นไปเริ่มเหนื่อยละ ทำยังไงคะอยู่บ้านนะไม่อยากไปไหนแต่มันก็ขึ้นมาว่าอาจจะมีคนเข้ามาหาที่บ้านอยู่แต่เอาเป็นว่ามันจะไม่ได้วุ่นวายเท่าเดิมนะคะสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นค่ะนะคะในเรื่องของตำแหน่งพันธุเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของที่ดินสินทรัพย์การเปลี่ยนแปลงที่จะส่งผลดีบางคนนะคะอยากจะขายที่หรือบางคนอยากจะมีการนะคะในเรื่องของการที่แบบซื้ออ่าซื้อบ้านซื้ออะไรต่างๆเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะได้นะคุณอาจจะไปเจอบ้านไปดูบ้านแล้วเจอบ้านที่ถูกใจนะประมาณแบบนี้แล้วก็นะรวมถึงในเรื่องของการที่จะรีโนเวทบ้านการซ่อมแซมการต่อเติมการทำอะไรใหม่ๆทำให้บ้านเนี่ยมีในเรื่องของแบบ การจัดสรรปันส่วนนะคะหรือว่าการจัดสรรการ แบบวางนะตามจุดต่างๆจุดนี้จุดทำงานจุดนี้จุดพักผ่อนแบบนี้มันจะดีมากขึ้นนะคะส่วนงานค่ะนะคะถ้าเกิดใครที่ทำงานอยู่กับที่บ้านเนี่ยส่งผลดีแน่นอนนะตำแหน่งการเงินสวยค่ะนะคะแล้วก็มีในเรื่องของดาวอาทิตย์เข้ามาเนี่ยมันจะหมายถึงความโดดเด่นความมั่นใจนะการทำอะไรแล้วก็คือเหมือนกับเราจะ active เราจะขยันเป็นพิเศษนะต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดคุณยิ่งขยันเนี่ยมันจะยิ่งได้เงินอย่าเพิ่งไปท้อกับโชคชะตานะ <laughs> บางทีแบบคุณจะอยู่เฉยๆนิ่งๆบางทีมันไม่ได้อะไรนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเอ้าขยันหน่อยละกันนะทำนู่นทำนี่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นหรือบางคนนะคะขายของออนไลน์อยู่แบบนี้คุณอาจจะมีการแบบเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะตัวสินค้าเปลี่ยนรูปถ่ายใหม่อะไรใหม่ๆนะคะก็ส่งผลดีทั้งนั้นคราวนี้ไอ้ที่มันดีส่งท้ายนะคะที่มาอีกระลอกหนึ่งก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็เป็นดาวมหาเสน่ห์อยู่แล้วแล้วอย่าลืมนะคะว่ามันเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวคุณไปตกอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันเลยก็คือตำแหน่งที่บ้าน ถ้าเกิดมองเนี่ยบิ๊กมองว่าเรื่องการเงินเนี่ยถ้าเกิดใครที่ออนไลน์นะหรือว่ามีใช้ในเรื่องของบ้านเนี่ยทำมาหากินนะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเนี่ยมันจะดีมากแล้วก็ในเรื่องของเสน่ห์การพูดการเจรจาเนี่ยเข้ามาเขาเรียกว่าช่วงส่งท้ายเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะเสน่ห์แรงนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของการเจรจาการพูดนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการที่จะมีคนเข้าหาแต่ว่าหลังจากวันที่สิบห้ามกราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะที่จะพยายามคุยพยายามสนิทกับคุณแต่ส่งผลดีทั้งนั้นไม่ได้ส่งผลเสียค่ะนะคะสรุปว่าในเดือนนี้ค่ะของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยก็มีแต่สิ่งดีนะไม่ถือว่าแย่เอาเป็นว่าคุณทำอะไรก็แล้วแต่คุณประสบความสำเร็จนะคะใช้เน้นในเรื่องของการเจรจาการพูดการวางแผนคนทำงานที่บ้านคือยิ่งอยู่ยิ่งรวยยิ่งอยู่ยิ่งดีค่ะ สำหรับคนที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปนะคะง่ายๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ